น้ำตาลบ่ขึ้น เบาหวานบ่เป็นมามามา สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับเฮามาเว้าเรื่องไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือด รวมไปถึงเบาหวานน้ำ <laughs> ไอ้ป้องกันไว้บ่ให้มันเป็นนะครับ บางคนก็สิ กินนั่นหวานนิด กินนี่หวานน้อย น้ำตาลสิบ่ขึ้นบ่เบาหวานสิบ่ถามหาบ่พุ่นน่ะ เพิ่นย่าน <laughs> มาผู้ใดย่านน้ำตาลขึ้น เบาหวานสิถามหา รวมถึงพวกคอเลสเตอรอลสูงๆผู้ใดมีนั่นน่ะนะอีสานพระเจ้าเอาของง่ายๆ มาทำแบบง่ายๆ แต่ว่าเห็นผลคือกันนะครับ เนี่ยเอาหยังมาแก้ทำแนวใด มามามา <laughs> อย่าไปย่านมันไอ้ของพวกเนี่ย <laughs> นี่บักกูดหรือว่ามะกรูดไปลอยของเพื่อนมาเมื่อกี้ <laughs> นะครับนี่คือมะกรูดนะครับเป้าเรื่องบักกูดนี่ก็สรรพคุณเยอะนะพี่น้องไอ้แก้ริดสีดวงทวารหรือว่าริดสีดวงดากนี่แบบโอ้โอ้ยูคิงนิ่งเลยแหละนะครับ <laughs> ตามที่อีสานพระเจ้าเสนอคลิปไปแล้วก้อนหนานี่ทำตามนะครับ เอาบักกูด ปาดนะครับ ปาดบักกูดเลย แล้วก็ให้มันเป็นจังซี่ แล้วก็เอามาบีบใส่แก้วนะครับยังเสียบีบใส่แก้วเลยนะครับ บีบเลย ได้ยังซี่นะพี่น้องคือนี่คือน้ำมะกรูดคั้นสดนะครับ แบบเอาจากลูกหรือสองลูก แล้วแต่ลูกน้อยลูกใหญ่หรือว่าแล้วแต่สิทำนี่เกลือนะครับ เอาเกลือลงจากน้อยนะครับบ่ต้องไปใส่หลายมันสิเค็มนะครับ เอาประมาณจังซี่นะครับ ใส่ลงไป แล้วกะนี่คือน้ำผึ้งนะพี่น้องน้ำผึ้งจากเครื่องเป็ก หรือว่ากะเอานะพี่น้องบ่มีสูตรตายโตนะกะเอาเท่านั้นเองนะครับ เติมด้วยน้ำผึ้งลงไปแล้วเราก็คน นะครับคนให้มันเข้ากันจนกว่าน้ำผึ้งจะแตกนะครับ คนไปเรื่อยๆซ้ำนี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะพี่น้อง นี่คือกะมีส่วนผสมก็คือน้ำคั่นมะกรูดสดแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับก็ ลักษณะนี่เลย นี่เห็นบ่ของง่ายๆเฮ็ดให้มัน ง่ายๆคือกัน แล้วก็ดีอีกต่างหากนะพี่น้องนะ การกินบ่การกินเขาก็กิน อาจจะกินหลังข้าวยามมื้อเช้าเที่ยวนึงหรือว่ายามมื้อแลงน่ะยามมื้อแลงก่อนนอนสุดยอดเลยนะครับ อาจจะกินเทื่อสองเทื่อต่อมื้อหรือแล้วแต่ถนัดนะครับ อันนี้มีแต่ ผลดีต่อร่างกายโอ้โห สุดยอดดีนะครับ น้ำตาลในเลือดสูง ป้องกันเบาหวาน ลดคอเลสเตอรอลพวกไขมันในเลือดจังซี่นะพี่น้องก็ต้องสูตรนี่เลย อันนี้นี่ลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันเบาหวานนี่ เดือนเดียวนะพี่น้องจากเดือนหนึงกินจังซี่เป็นประจำนี่น้ำตาลนี่ลดปกเป็นปกติเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ง่ายๆ กินประมาณจังซี่แหละพี่น้องนะ <laughs> ซ้ำนี่แหละนะครับบ่หลาย รสชาติของมันก็สิออกส้มมะกรูด หอมมะกรูด หวานน้ำผึ้งเค็มเกลือนิดๆ โอ้แซ่บอร่อย เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อ นี่คือน้ำมะกรูดนะครับ การกินให้พอเหมาะกับกินประมาณเท่าที่เฮ็ดที่ทำให้เบิ้งนั่นแหละนะพี่น้องนะจากลูกสองลูกนะครับ ตามที่ว่ามาน้ำตาลในเลือด ไขมันในเส้นเลือด เบาหวานคอเลสเตอรอล <laughs> เจอสูตรนี่อยู่คิงนิ่งนะพี่น้องนะง่ายๆของบ้านๆเขาเอง ขอให้รู้วิธีทำที่แน่ๆ น้ำตาลบ่ขึ้น เบาหวานบ่เป็นกะสูตรนี้เด้อสวัสดีครับ